บวกบวกลบลบกันอยู่ในนี้คือคือถ้าในแง่บวกคนพูดถึงมันก็มี
อืม
อืม
นะแต่ในแง่ลบก็สองขออนุญาตพี่เปิ้ลนิดนึงนะก็โดนด่า
ค่ะ
ก็ไม่น้อย
อ่ะเราก็เราก็ต้องยอมรับว่าใน เอ็ม วี ของพี่เปิ้ลเองก็ปิดคอมเมนต์
อืม
เออ
ไม่ให้แสดงความคิดเห็น
อุ๊ย แต่แป๊บเดียวยอดวิวขึ้นเป็นแสนเลยนะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเพลงพี่เปิ้ลเวลาออกแต่ละทีมันเป็นกระแส
เออ
อืม
ตั้งแต่เพลงเบนซ์สปอร์ตจำได้ไหม
เออเออเออ
บึ้นบึ้นบึ้นกำลังไล่ด้วยความมันไส้
เออ
ต่อจากนั้นมาเป็นเพลงล่าสุด
อีก อีกเพลง Money
ก่อน เออมันเงิน
มันนี่ knock
Money
เท่านั้นที่มัน knock everything the red
everything เลยเออ
เออ
เออเออ
carpet
แล้วแล้วขอโทษนะ
อ่า
กระเทยทั่วบ้านทั่วเมืองคือเล่นหมดนะ
แล้วเพลงในร้านอาหารในพวกนี้ครับเปิดตลอด
เปิดตลอด
อ่า
ล่าสุดเพลงนี้ไงนี่
เอาเอาเสียงบุโกะที่ไม่เพราะไม่เป็นไรเอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยพี่บุ๋มมาร้องเพราะไป
ขึ้น ขึ้นมาไงนะแม่นะ ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
เออ
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
เอออย่างเงี้ยได้
อ่าอย่างเงี้ยได้
ที่พี่บุ๋มร้องดีไป
แม่ไม่ได้
คือเพลงนี้อยู่ในหัวหนักนะเปิดโซเชียลแพลตฟอร์มไหนคุณผู้ชมนะครับแอปพลิเคชันไหนต้องเจอสำหรับเพลงนี้นะครับ
เออ
Passion ของเปิ้ลไอริณนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยตกมันบันเทิงก็เคยบุกไปถึงบ้านเจ๊เปิ้ลที่รามอินทราเนี่ยไปถาม
ที่โดนเพื่อนบ้านปาของอะไรนะนะ
ไม่รู้ปลาหรือเปล่า
<chuckles>
ขุดดินอะไรเนี่ยนะ
อะไรล่ะ
เออก็ไปถามถึงกระแสเพลงใหม่เนี่ยยังไม่ทันจะปล่อยเพลงออกมาก็เจอดราม่าเต็มๆนะก็ถูกกล่าวหาต้องให้ความเป็นธรรมกันก่อนนะตามสเต็ปเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปกอปปี้ทำนองเพลงสากล Unstoppable ของเซียหรือเปล่า
Unstoppable อืม
เออ
กระแสวิจารณ์ยังไม่จบคนก็ด่าเยอะเหมือนกันเมื่อวานต้องมาเคลียร์อีกครั้ง
ใช่ค่ะ
เออ
บอกว่าไม่ได้ก๊อปใคร เพราะจริง ๆ แล้วตั้งใจปล่อยเวอร์ชันนี้ คือเวอร์ชันที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาล่าสุด เพื่อดักคนฟังเอาละสิ
ไม่มีดักคนฟังด้วย
แล้วพี่ดักมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน โดยเป้ยบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองก็เคยโดนคนอื่นก๊อปเพลงไปเหมือนกันนะ
เออ
เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าตัวเองจะทำเพลงคล้ายคนอื่นบ้างเนี่ย สังคมจะว่ายังไง แต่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 แต
คล้ายไหม
ให้ใช้คำว่าให้ใช้คำว่ากลิ่นอาย
่ เป้ยบอกว่าอย่าใช้คำว่าก๊อปนะคะ โปรดใช้คำว่ากลิ่นอายดีกว่าค่ะ
เป็น reference เนี่ยเหรอ
แรงบันดาลใจหรือไง แนวแนวนี้นะอ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ได้
เออซึ่งก็ได้ผลน่ะ
แต่ถ้า ไม่แต่ไปฟังดูมันก็มันก็คล้ายมากเลย
เขาเปิดเราเปิดให้ฟังได้ไหม
ไม่ไม่ได้ไหมทีมงาน
เราเปิดให้ฟังได้ไหม
ติดไหม ไม่เป็นไรคือไม่เปิดหรือไม่ติดหรือไม่เปิดมัน
อ๋
ทีมงานไม่
เดี๋ยวมันโดนไป
อ
เปิด
เยอะไง
Passion วันแรกติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะตั้งแต่
คือ
ร้อยทั้งคอมเมนต์คือติดร้อยทั้งร้อยอ่ะ
ร้อยทั้งร้อยเนี่ยฟันธงบอกก๊อปแน่นอน
คือเอางี้ มี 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 มีอันนึงที่เขาอะ บอดแคสต์เนี่ยเคยไปดูเองนะใน TikTok อะเขาอะเอาเพลงของคุณเปิ้ลกับ
เอาเทียบเลย
เทียบกับแพท เอ่อ เนี่ย Unstoppable อะ
อ่ะพี่บุ๋มดูใจเป็นธรรมเป็นกลางเนี่ย
ก็ไปฟังเอาเอง แล้วไปตัดสินเอาเอง
พี่บุ๋มว่าไงไม่ต้องบอกออกทีวีก็ได้
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
เอาทำนองเนี่ย
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได
ร้อยเป้อร์เซ็นต์เลยไหม
I am independent
เออ
ก็ ก็บอกเฟอร์รารี่ไม่ได้บอกพอสหน่อยเธอจะมาหาเป็นฉันก๊อปได้ยังไง
เออเพราะว่าในเพลงกลับมาเพราะเพลงต้นต้นฉบับมันเป็นพอร์ต
อ๋อเหรอ
เออ
เพลงของพี่เปิ้ลเขาเป็นเฟอร์รารี่มันคนละยี่ห้อรถกัน
เออ ใช่ ถ้าบอกเป็นเฟอร์ราพอสเหมือนกัน เออ
ทำนองเนี่ยทำนองเนี่ยสักร้อยพี่บุ๋มว่าเป็นแรงบันดาลใจกี่เปอร์เซ็นต์
ยังจะต้องถาม
แรงบันดาลใจไม่ได้ก๊อป
กลิ่นอายให้ใช้
แรงโอ้แรงบันดาลใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้ใช้กลิ่นอาย
แรงบันดาลใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มันคือแรงบันดาลใจไง
กลิ่น กลิ่นอายของ
แต่ไม่ได้ก๊อป
ติดอะไรอ่ะไม่ได้ก๊อป
เพลง
แรงบันดาลใจกลิ่นอายร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เพราะพี่พี่เปิ้ลบอกแล้วนะ ใครพูดไม่ดีฟ้องหมดนะ
เออ
เออ
พี่เปิ้ลแต่อย่ามาฟ้องพวกหนูเลย
อันนี้ก็เราก็เล่าตามที่สิ่งที่
เพราะเราก็เล่าตามสคริปต์เพราะอะไรรู้ไหมว่าเพลงพี่มันติดหูจริงๆ
เออ เวลาหนูกลัวอะไรเนี่ยหนูจะชอบว่าเล่าตามสคริปต์อะเนาะ
ใช่ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
นี่ต้องฟังเพียวเพียวพี่เพียว
เออ
มีมีมี
มีไหมทีมงานมีไหม
มีใครนะมีใครนะ
มีน้องบัวชมพ
โบชมพูก็รู้องคนร้องเอามา cover เยอะนะ
เอ อ มีเพียวเพียว The Voice ที่เป็นแชมป์
อืม
The Voice มีหลายคน ร้องอ่ะ
I am in the แพงดูสวย
พี่บุ๋มได้ไหมเป็นท่านใช่ไหมฉันเติบโตแบบพี่เพียวได้ไหมแบบแบบเสียงแบบ
ปัญหาทำไม่ได้แฮะ
อ่
เขา
แต่
า
เขาเป็นเอกลักษณ์
แม่บุ๋มร้องเวอร์ชันกี่พอแล้วเอาเวอร์ชัน
อ๋อเออมี
เพราะ อันนี้
อ่ะพี่ซีพี่
อันนี้เวอร์ชันแม่มังกร
ปัญหาทำให้ฉันเติบโตสิ ฉันอยากฟังเวอร์ชันลูกทุ่งบ้างอ่ะ
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
มัน
มันเคยมีใครทำอ่ะ
จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้
I am
I am independent ทรงพลังดังเฟอร์รารีที่ไม่เคยคิดเบรก
อย่างเฟอร์รารี เออน่ะแม่ก็ลอง
มีหูหู
ก็แล้วแต่เวอร์ชันใครไง
แต่หนูว่าเวอร์ชันพี่เปิ้ลติดหูกว่า
ในหนูตรงหูหูอย่างเดียวได้ไหม
เออได้
สูงอีกนิดนึง
<laughs>
เ
เรามาเรื่องเดี๋ยว
เออ
อออย่างเงี้ยได้
เรามาเรื่องของเปิ้ลกันต่อนะ
อ่าเปิ้ลเปิ้ลไอริณ
เออ
เพลงนี้บอกว่าเป็นเพลงนี้ตนไม่ได้ใส่ ไอ เอ Record ไปในตอนต้นเพลงยืนยันไม่ได้
คืออะไรอะ ไอเอ Record คืออะไรก็ไม่รู้เนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเขาบอกไม่ใส่ ไอ เอ Record
แต่เพิ่งมาทำหลังเป็นดราม่าตนศึกษากฎหมายมาดีพอสมควร
อืมอ๋อ
นะส่วนเพลง Passion อีกสองเวอร์ชันยังมามาอีกสองเวอร์ชัน
หามีฮิปฮอปด้วยนะ
มีฮิปฮอปกับอาร์
อ่ะหนูลองเวอร์ชันฮิปฮอปหน่อย
แอนด์บี
เออจะ
อ่ะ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 
อ่ะเอาพอ
เอาเนื้อด้วยสิเอาแต่ beatbox
ได้แค่นี้อ่ะ
เนื้อไม่มาจะเอาไปเฮ้ยอะไรอยู่เนี่ย
ฮ่าเอาปุ๊บให้แม่ร้อง
พอเถอะ
แล้วเวอร์ชัน อาร์ แอนด์ บี เนี่ย
อาร์ แอนด์ บีน่าจะเป็นแบบไหน
ต้องเป็นสไตล์แบบลีเดีย
อาลีเดีย
เออ
ลีเดีย
อ๋ออาร์
เออ
เออ
เป็น อาร์ แอนด์ บีพี่บุ๋มได้ไหม
เออ
ก็พอได้แต่เอาเหอะเราเอาอัดต่อไปเถอะ ปัญหาเยอะ
อ๋อ
ปัญหาไม่ได้
ปัญหา
ไม่
เวอร์ชันลูกทุ่งต้องมี
ปัญหา
ไม่จ่าเลย
ทำให้ฉันเติบโต
ปัญหา หนึ่งต้องมีแม่ต้องมี
เออ
เออเออ
หมอลำต้อง
เอา
เอา
มีเวอร์ชันหมอลำ
ถือว่าเป็นเอาถือว่าเป็นกระแสแรงก็แล้วกันอีก
แล้วเขาจะปล่อยอีกไหมปล่อยออกมาไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่โอกาส
แต่เวอร์ชันแรกมันแรงไปแล้วนะ
นี่แต่ขอโทษนะพี่พจน์อานนท์ติดต่อมาขอเพลงอีกสองเวอร์ชันไปประกอบภาพยนตร์แล้วเปิ้ล
อืม เออ
say yes เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวส่วนเรื่องโดนด่าคนที่ไปกล่าวหาพี่เปิ้ลเขาว่าไปกอปปี้เขาบอกเขาไม่ได้ก๊อปเขาเป็นแรงบันดาลใจ
ฟ้องเรียบร้อยแล้วจ้า
เออ
เออนะบางคอมเมนต์เนี่ยไอตัวที่ไปลามถึงบุพการีอันนี้มีประเด็นนะบอก capture เก็บไว้เรียบร้อยเดี๋ยวฟ้องแน่นอนฟังเสียงพี่เปิ้ลเชิญครับ
เชิญค่ะ
โอ้
มีสามเวอร์ชันวันนี้ก็เพิ่งมาเฉลยค่ะ เพราะเวอร์ชันที่ทุกคนดูเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่าเวอร์ชันดัก
อ่า
อ่าค่ะ เพราะว่าเรื่องหนึ่งที่มันโดนอ่ะประสบการณ์เปิ้ลอีกอย่างหนึ่งก็คือการก๊อปปี้เพราะเปิ้ลเองก็เคยโดนก๊อปปี้ตั้งแต่ชื่อเรื่องเส้น เอ็ม วี ท่าเต้นการแต่งตัว เปิ้ลก็เลยอยากรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราอ่ะมีความที่เมโลดี้ไป ดูคล้ายคลึงเขาเนี่ยสังคมจะทำยังไงกับเรา เรียกว่าเป็นกลิ่นอายดีกว่ากลิ่นอาย เพราะว่าประเทศไทยจริงๆแล้วยังไม่มีเพลงแนวนี้เลย มันจะก๊อปปี้ได้ยังไงในเมื่อช่วงต้นเนี่ย intro เนี่ยเปิ้ลก็เป็นคนทำเอง คนไม่เห็นการทำงานเปิ้ลไม่รู้หรอกว่าเปิ้ลทำงานยังไงบ้างนี่นะคะเห็นไหมคะเป็นเพลงแรกเลยที่เปิ้ลไม่ได้ใส่ชื่ออะไรเลย ขึ้นต้นด้วย Passion by Irene แล้วก็เป็น Directed by Irene คือกำกับภาพและตัดต่อโดยตัวเปิ้ลเองใน เอ็ม วี นี้ แต่ว่าเพลงนี้ไม่ใช่เพลงของเปิ้ลมันก็เหมือน cover เหมือนที่ทุกคนเต้นใน TikTok อะค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เราแต่ว่าอันนี้ค่ะเป็นเวอร์ชั่นที่ สาม บริษัทนะคะ เปิ้ลเข้าไปอัด สาม ที่ อันนี้สำหรับทำธุรกิจ business มีทั้งเป็นช้าและเร็ว เชื่อมือเปิ้ลค่ะ เพราะว่าเปิ้ลก็ทำเพลงมา หก ซิงเกิลแล้ว เพราะฉะนั้นประสบการณ์ก็มีพอสมควร และอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เปิ้ลอยากจะให้ทุกคนน่ะตระหนักรู้ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใครค่ะ เอาเวลามาสร้าง passion ในตัวเองดีกว่าค่ะ เปิ้ลไม่เคยเห็นน่ะเมืองนอกใครไปด่าใครไปด่าศิลปินแบบนี้ไม่มีใครแบบ message ไปด่าศิลปินฮอลลีวูดว่า your mom is such a bad หรืออะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลรู้สึกว่าประเทศไทยเท่านั้นนะแล้วเปิ้ลรู้สึกว่ามันข้ามเส้นไปหน่อยอะค่ะ คือด่าเปิ้ลน่ะมันชินแล้วทำไมต้องคุณแม่เปิ้ลน่ะอยู่ในโรงแล้วว่าคุณแม่ท่านเสียชีวิตแล้วอะทำไมถึงจะต้องขนาดด่าแม่เลยเหรอ ก็ตอนนี้ก็ทราบแล้วว่าเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ทนายความติดต่อไป เพราะว่าเปิ้ลไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในสังคมอะค่ะ